ก็เสร็จสิ้นไปพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำกันทั้งพื้นที่นี้แล้วก็คิดว่าคงจะชุ่มฉ่ำหัวใจของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์กันทุกๆ คนเลยค่ะ ยังไงนะคะก็อยากให้ครั้งนี้นะคะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมดีๆนะคะ ที่คนไทยทุกคนนะคะอย่าลืมเลือนที่จะทำกันไว้นะคะ กับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สานต่อประเพณีดีในวันสงกรานต์แบบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมมรดกที่ดีของไทยให้คงอยู่สืบไป แต่นี่จะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นนะคะถึงพลังแห่งความรักและความสามัคคีที่คนไทยยังมีให้แก่กันอยู่นะคะ ซึ่งความรักและความสามัคคีเหล่านี้ค่ะจะเป็นพลังที่ไม่ว่าวันข้างหน้านะคะ จะเกิดปัญหาอะไรขึ้น เราทุกอย่างก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ และในทางกลับกันค่ะ พลังเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นแรงขับดันนะคะ ให้เรานั้นสร้างสรรค์สิ่งดีๆและนำไปสู่การพัฒนาต่อๆไปนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะของรายการเพชรบูรณ์ของเรานะคะ แต่ว่าครั้งหน้าเรายังคงมีกิจกรรมดีๆนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์กันเหมือนเช่นเคยอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แนนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ